เฮ้อมาามาไงลูกพี่เชี่วหนีมือลิ้นร้อน่ะเอ้ยล้ล้รี่เอ้ยลเจ้าบอลง้เาเลยงานักกูไลนี่เอ้ยลบองานักกูไล่นี่จีมือย่ไปลุยที่อเาโอเคเจ้าบมลงูใจเข้ามาลามาตีอยูจีนู้ยี่เอ้ยใส่เดาไปลุกมวยย่าเย้าเหนียวมวยใส่ไม่เจ้าจีดามาตีหูฮะจีนู้ยีลาบอเจ้าเนี เจินะล่ะวีเยมวยไก่ไล่เมนเอาซ้อมจีนฮะพาลมวยอยู่ไก่ไล่ดาเลยนี่โง่ไก่มาไม่จับปูหรอเออด่ายกพี่มาหมอนแล้วไอ้ต่ายจับนี่เหรอเฮ้นี่อ่ะมวยยกก็เลยตะแคสเน่ตูล่ะห่า